สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว SmartWatch รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้คือรุ่น V88 Smart Watch นะครับ เป็นนาฬิกาโทรศัพท์อัจฉริยะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะมีแค่สายชาร์จ กับคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนนะครับ นี่นะครับก็คือเจ้า V88 Smart Watch นะครับ จะคล้ายๆกับ V8 แต่ว่าตัวหน้าปัดเนี่ยจะดูสปอร์ตขึ้นนะครับ สปอร์ตขึ้น แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีสีสีก็คือสีดำ สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีขาว สีที่ไม่ใช่สีดำเนี่ย หน้าปัดตัวเรือนจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ก็สวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้คือ V88 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น body โลหะนะครับ เป็น body โลหะ สายเป็นซิลิโคนนะครับ ตัวหน้าจอวงกลมข้างในเนี่ยอยู่ที่ 1.22 นิ้วนะครับ 240 x 240 IPS กล้อง 300,000 กล้องหน้า 300,000 บลูทูธเวอร์ชัน3 นะครับ แบตเตอรี่ 380 มิลลิแอมขนาดหน้าปัดถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ 44 ถึง 45 มิลนะครับ ความหนาเนี่ยก็อยู่ประมาณเซนกว่าๆนะครับ ฟังก์ชันอัจฉริยะที่มีมาก็คือพวกนับก้าวพวกตรวจสอบการนอนหลับ แจ้งเตือนการนั่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามารถแจ้งเตือนพวก LINE พวก Facebook ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เล่นพวก MP3 อะไรพวกนี้ฟังเพลงในตัวได้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเมนูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ช่องชาร์จอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่ม ปุ่มเปิดน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ หน้าจอก็มีสีสันสวยงามนะครับ ข้างล่างนี่เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้คือภาพพักหน้าจอ จะมี 1 ภาพแบบนี้แล้วก็ 2 ภาพ 3 ภาพแบบนี้ เมนูภาษาไทยนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นเมนูตัวแป้นโทรศัพท์ ตัวล่างคือเอาไว้ย้อนกลับ เอาไว้ลบตัวเลขได้นะครับ อันนี้ก็สมุดโทรศัพท์ หน้าตาของเมนูก็จะมีอยู่ 3 หน้านะครับ หน้าแรกก็จะเป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับ อันนี้เป็นกล่องข้อความ เป็นบลูทูธเปิดปิดนะครับ เป็น QR code ที่ใช้สำหรับดาวน์โหลดแอป เป็นนับก้าว เป็นสายที่ไม่ได้รับ อันนี้เป็นโหมดป้องกันการสูญหายนะครับ 2 จุดข้างบนนี่ไม่มีอะไรนะครับ จะอยู่เท่าเดิม อันนี้เป็นพวกดนตรีบลูทูธนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เป็นกล้องถ่ายรูป ก็ 300,000 นะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ มีเครื่องคิดเลข อันนี้แฟ้มความจำ อันนี้แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนการนั่งนะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ ปฏิทิน วิธีการย้อนกลับก็ปัดนะครับ อันนี้เป็นตัวแจ้งเตือนระยะไกล อันนี้ตรวจสอบการนอนหลับ อันนี้อัดเสียง อันนี้กล้องถ่ายภาพบลูทูธ อันนี้เมนูการตั้งค่าก็จะมีตั้งค่าต่างๆ ระบบสั่นเสียงเรียกเข้านะครับ ได้หมด อันนี้น่าจะเป็นแกลเลอรี่นะครับ รูปภาพ อันนี้ค้นหาโทรศัพท์ ค้นหาอุปกรณ์ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นพวกเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตที่มีมาแต่ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือรวมๆของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างหลังกันดีกว่านะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเมนูลัดในการนับก้าวออกกำลังกายเลยนะครับ นี่ ก็หามุมมาหนึ่งมุมที่มันมีร่องนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เพราะว่านาฬิการุ่นใหม่ๆจะเป็นสีไม่ฟ้าก็เขียวก็แดงนะครับ จะงานดีกว่าแบตเตอรี่ที่เป็นสีดำส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัว เดี๋ยวเรามาดูใส่ซิมเลยดีกว่านะครับ สำหรับซิมที่แนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นซิม True นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนกับนาฬิกาพวกนี้ แต่ถ้า DTAC เนี่ยไม่แน่ AIS เนี่ยเจอเยอะมากคือไม่มีสัญญาณเลยนะครับ อันนี้ผมไม่มีซิม True มาลอง เดี๋ยวเอา DTAC มาลองก่อน DTAC ก็ 50-50 นะครับ เผื่อไม่มีสัญญาณต้องไปหา True มาใส่ กำลังค้นหานะครับ เห็นไหมครับ DTAC ขึ้นฉุกเฉินไม่สามารถโทรได้นะครับ จะต้องไปหาซิม True มาใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ฟังก์ชันเสริมที่เขามีมาให้สแกนดีกว่านะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ แอปที่ได้มาก็จะเป็นแอป BT Smart Watch นะครับ ก็เป็น Bluetooth Smart Watch คิดว่าน่าจะใช้กับรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวที่มัน สามารถแจ้งเตือนได้แต่ว่าตัวเครื่องไม่มี QR code มาให้ หรือว่าในคู่มืออะไรไม่มี QR code มาให้ ลองใช้แอปนี้ดูนะ BT Smart Watch โอ้หน้าตามันก็ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเลย เป็น ไอคอนเหมือนเด็กๆ แล้วก็ ภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทย น่าจะแค่นี้เองนะครับ จับคู่เรียบร้อย แถมยังซิงค์เวลาให้ด้วยนะครับ ซิงค์เวลาให้ด้วย ที่นาฬิกาก็จะมีสัญลักษณ์รูปบลูทูธเชื่อมต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสามารถที่จะเล่นเพลงในโทรศัพท์ได้ไหม เล่นได้นะครับ ถ้าเราสั่งตั้งค่าให้มันเป็นรีโมทกล้องเนี่ย มันจะบอกว่าเปิดกล้องไม่สำเร็จ แต่มันเปิดกล้องขึ้นมานะครับ แต่มันจะบอกว่าเปิดกล้องไม่สำเร็จ สิ่งที่เราจะต้องเปิดให้มันนะครับ ก็คือตัวข้างล่างสุดนะครับ บริการนะครับ BT Smartwatch ต้องเปิดให้มันนะครับ มันก็จะแจ้งเตือน แต่ทีนี้เนี่ย มันจะอ่านได้หรือไม่ได้นะครับ มันไม่โชว์ข้อความนะครับ มันอาจจะอยู่ที่การตั้งค่าในมือถือเราว่า เราไม่ให้โชว์ข้อความหรือว่าตัวมันเองไม่โชว์ข้อความนะครับ มันอ่านข้อความไม่ได้นะครับ มีแค่ว่าแจ้งเตือนมาจากไลน์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดที่มือถือให้มันแสดงข้อความนะครับ มันก็จะโชว์ข้อความนะครับ นี่ผมพิมพ์ข้อความมั่วๆไป มันก็จะโชว์ข้อความนะครับ เราไม่สามารถที่กดแสดงข้อความได้ แต่มันจะโชว์ข้อความที่พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ อาจจะโชว์ได้ไม่ครบทุกคำถ้าพิมพ์ยาวๆนะครับอันนี้ก็คือการแจ้งเตือนของมัน ถ้าเราจะให้มันแจ้งเตือนข้อความที่เห็นข้อความเลย ต้องเปิดการแสดงข้อความการแจ้งเตือนแบบพุชตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะปิดให้มันเด้งแค่เตือนแค่ว่ามีอะไรมีไลน์เข้าอะไรแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่มันโอเคของมันนะครับ การแจ้งเตือนอะไรต่างๆ เดี๋ยวลองดูว่ามันโทรแล้วเสียงเป็นยังไงนะครับ
For English, please press 1. ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการดอกจัน121โค้ดเดียวที่เช็คได้ทุกยอดการใช้งานและยอดเงินของคุณ บริการนี้ใช้ฟรี10ครั้งต่อเดือน
เสียงก็พอใช้ได้นะครับ เสียงโทรเข้าโทรออก ก็พอใช้ได้นะครับ เอาละครับ แล้วนี่ก็คือเจ้าตัว V88 Smart Watch นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูก็ใส่ซิม True โทรได้ แจ้งเตือนได้ อาจจะงงๆนิดนึงตอนทำผมก็งงๆเหมือนกันนะ แต่ก็มันก็แจ้งเตือนได้นะครับ เอาละครับ ถ้าสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ